เรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันต่อเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 4 ตรงนี้ผมเปลี่ยน load นิดนึงนะครับ ก็คือ แก้เลข 4 ก่อนละกัน ก็คือ load ของเราเนี่ยแทนที่จะเป็นตัว P เราเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็น moment of couple นะครับ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา มีค่า Q ก็คือกระทำที่จุดที่ 3 เนี่ยแหละครับ ตรงกลางของคาน ตัว load ของเราเนี่ย load ของเราเนี่ยเปลี่ยนนิดนึง ก็คือทางด้านขวามือของสมการเนี่ยจะกลายเป็นลบ Q แล้วก็เป็น doublet นะครับ doublet เนี่ยก็คือเป็นอนุพันธ์ของไอตัว Dirac Delta Function ซึ่งในชีตผมเขียนอธิบายแล้ว มีกระบวนการในการหาผลเฉลย integrate 4 ครั้งอะไรเงี้ยมีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ละไว้ จะเห็นว่าเงื่อนไขขอบที่ x เท่ากับ 0 และ x เท่ากับ l ยังเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นกำแพงทั้งคู่เลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไอตัว load ที่กระทำนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเปลี่ยนตรงไอตัว boundary condition นิดเดียว ไม่มี distributed load ก็ไอตัว load vector จากภาระกระจายตรงนี้เนี่ยก็เป็น0หมด มาเปลี่ยนตรงไหนครับ มาเปลี่ยนตรงเวกเตอร์ทางด้านขวามือครับ เวกเตอร์ทางด้านขวามือนี่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็คือผมลบตรงนี้ก่อน ลบ stroke ตรงนี้ก่อน ที่จุดที่ 3 เนี่ยพอไม่มีแรงมากระทำเพราะนั้น P3 จะเป็น 0 นะครับ ในขณะที่ Q3 เนี่ยจะต้องแก้เป็นอะไรครับ ตรงนี้เป็นโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นบวกอยู่แล้ว เพราะนั้นเราแก้เป็นตัว Q ตัวเดียวอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แก้ง่ายๆแค่นี้เลย เห็นไหมครับ ถ้าใช้ finite element เนี่ยมาปรับตัวเลขตรงเนี้ย ตรงเวกเตอร์ตรงเนี้ยนิดเดียว เดี๋ยวเราก็ใช้ tool ในการหาคำตอบได้นะครับ